นี่นะคะไม่ได้ขึ้นรถเมล์มานาน อันนี้น่าจะถูกแหละเข้าซอยถูกใจ จดใจจ่อใจคอไม่ค่อยดี เกือบจะหลงทางเมื่อกี้นี้ก็ได้ถามเอ่อ ก่อนจะลงก็ต้องดูแล้วดูอีกนะคะ นานๆจะขึ้นรถ นานๆที่จะขึ้นได้ขึ้นรถเมล์ทางไกลนะคะมาบูลาฟิงเกนนะคะ นี่บู บริเวณแถวบูลาฟิงเกน บ้าน คนช่วง ช่วงนี้ก็เอ่อน่าจะบ่ายสามโมงครึ่งแล้วค่ะ นานๆนั่งทิ้งเราต้องพยายามจำป้าย ตอนที่ขึ้นมานี่ก็ นะคะไม่ได้ จำป้ายรถให้ แม่นเท่าไหร่แต่ว่าทางลงนี่ก็ ดีนะว่าจำที่ลงได้ พอดีก็ถ่ายวิดีโอข้างทางไปด้วย เกือบจะเลยไปแล้วนะคะ อากาศก็แย่ ครึ้มๆแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเรา เราลงผิดป้ายหรือเลยไปเนี่ยนะคะ เราก็จะเดินแบบ เดินแล้วก็หนาวด้วยนะคะ อากาศก็จะเริ่มหนาวแล้วนะคะ สังเกตใบไม้ ที่ถ่ายข้างทางนะคะ ใบไม้ก็เริ่มเหลือง ออกสีส้มนะคะต้นไม้ช่วงนี้ สีจะสวยนะคะเพราะว่า อากาศเย็นนะคะ อากาศหนาวเริ่มมาแล้วใบไม้ก็จะเปลี่ยนสี นะคะก็เป็นการเดินทาง ด้วยรถประจำทางนะคะในวันเสาร์ ถ้าเกิดว่าลงผิด หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องรอ รถนานเลยนะคะสามสิบนาที ต้องพยายามจำรถ จำป้ายให้แม่นๆนะคะ อันนี้ทางเดินเข้าบ้านก็จะ จะลึกหน่อยนะคะ เพื่อนก็มารับไม่ได้ เพราะว่า เพื่อนกำลังทำงานอยู่ เนี่ยค่ะดอกไม้ อันนี้ก็เป็น เป็นที่เอ่อนะคะ เดินผ่านที่ สถานที่ เอ่อ ที่สุสานนะคะ นะคะ ก็จะมาเล่าให้ฟังว่าการเดินทางที่นี่ ถ้าเกิดว่าไม่ ไม่ค่อยได้นั่งรถบ่อยๆประจำ นะคะ ก็ต้องต้องจำต้องมองทางดีๆนะคะ เมื่อกี้นี้ก็เกือบพลาดไปแล้ว เพราะว่าเราไม่ค่อยส่วนมากไม่ค่อยได้นั่งรถ เอ่อประจำทางมาไกล มาที่บูลาฟิงเกนเท่าไหร่ส่วนมากเพื่อนก็จะไปรับไปส่งนะคะ ก็จะ จำชื่อป้ายไม่ได้ เนี่ยค่ะ อากาศหนาวก็น้ำมูกเริ่มจะไหล เห็นเพื่อนแล้วค่ะ เห็นเพื่อนทำงาน ไล่ๆแล้วค่ะ ถึงบ้านเพื่อนแล้วค่ะ เราก็จะมาดูกันต่อไปนะคะว่า วันนี้มาทำอะไรที่โบลาฟิงเกน เห็นเพื่อนทำงานหย่อยๆแล้ว นะคะ เรามาดูกันว่า เราจะมาทำอะไรที่โบลาฟิงเกน นี่เธอ เกือบเลยแล้ว ดีนะ มัวจะถ่ายรูปไปอะไรไป โอ้ยเกือบเลย เกือบลงเลย คนรถบอกว่าเธอจะไปไหนเนี่ย เนี่ยแถวเนี้ยโบลาฟิงเกนอย่างนั้น อ๋อ เรามัวถ่ายรูปแล้วเรามอง อ๋อ ตรงนี้แน่เลยลงลง ชื่ออะไรนะ ด็อบ
ด็อกพลัส
ด็อบผัดเนี่ย โอ้เฮ้ย ตรงนี้แน่เลยโค้งเนี้ยฉันจำได้ฉันลงดีกว่า ตัดสินใจ ถ้าเกิดไม่ลงนะ
คนขับถามเหรอ
ละ เอ่อ เราไปถามเขา
อ่า
เราจะลงสองรอบแล้ว อืม โอเค